ตอนนี้เราอยู่ที่วัดวังน้ำเย็นนะครับ หลวง อาจารย์ สุริยันโคสะปัญโยนะครับเจ้าวาดวัดวังน้ำเย็นนะครับ กำลังจะประกอบพิธี บรรยากาศโดยรอบนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมงาน หล่อเศียรพระ นั่งเมืองนะครับ เป็น พระนั่งเมืององค์ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ168 เมตรนะครับที่จะสร้างที่วังน้ำเย็น
สำหรับแท่นโต๊ะตรงนี้เดี๋ยวจะมีดนตรีปี่พาทย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นขอ ดนตรีปี่พาทย์นะครับ ขอ ได้แม่จ๋านั่งพื้นเลยถึงพระแม่ดีนะครับ
ด้านหน้าที่เห็นนี้ก็คือ
ตรงนี้ขอไว้ให้กับดนตรีปี่พาทย์นะครับ
องค์จำลองของพระนั่งเมืองนะครับ ที่จะทำการสร้างความสูงที่168 เมตรนะครับที่จะสร้างที่วังน้ำเย็น
ใช่ครับ
อันนี้เป็นการหล่อเศียรพระนั่งเมือง แล้วก็ประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นปิดตาพระมหานิยม
สิ่งที่ เห็นที่เลยนะครับ
พามาชมองค์จำลองของ
คือจะวุ่นวายมากเลยคือเรื่องของสายสิญจน์
พระนั่งเมืองนะครับที่จะสร้างในวันนี้
นะครับสายสิญจน์เดี๋ยวค่อยดึงลงนะครับตอนพิธีเริ่ม แล้วพิธีเสร็จก็อย่าเพิ่งดึงลงเพราะเดี๋ยวหลวงพ่อต้องบวงสรวงเสร็จยังไม่ดึงลงนะครับหลวงพ่อต้องพุทธาภิเษกอีกต้องงานเลิกเสร็จสิ้นแล้วจริงๆนะครับถึงจะดึงได้เพราะถ้าดึงกันมาเนี่ยล่มหมดเลยนะครับเพราะว่าผูกโยงกันถึงหมดเลยนะครับเพราะนั้น แล้วหลวงพ่อท่านนั่งอยู่พระท่านนั่งอยู่เราเนี่ย นะครับกายกรรมเราเนี่ยจะบาปเอาไม่รู้ตัวนะครับเพราะนั้นต้องทุกคนต้องสำรวมกายวาจาใจนะครับวันนี้วันสำคัญนะครับวันสำคัญนะให้กุศลเกิดนะครับ เรื่องสายศีลฝากนิดนึงนะครับ ให้หลวงพ่อกลับก่อน ทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนไม่มีพระอยู่